จัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ วันนี้สมาคมของเรานะคะ เรียกย่อๆว่า APLITA นะคะ ประชาชนที่กำลังเตรียมชมการถ่ายทอดสดของสมาคม APLITA ของเราทั้งในและต่างประเทศนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ดูถ่ายทอดสดของเราผ่านช่อง YouTube นะคะ ท่าน ประชาชนที่มีความประสงค์ อยากจะติดตามผลงานของสมาคม APLITA ของเรานะคะ ดิฉันนางสาวอธิพิจิตรพรจีราพัฒน์นะคะ คณะของผู้บริหารท่านประธานกรภพกรองจักรภพนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ วงการคลินิกแพทย์แผนไทย มีกินอาเกนนะคะ แล้วก็ท่านอาจารย์ธันวาศรีสุขวัฒนานันท์ท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้การมาของเรานะคะ นายกเองอยากจะที่ผู้ประกอบการทุกระดับชั้นในประเทศไทยของเรารวมถึงต่างประเทศที่กำลังให้ความสนใจในโลกของมัสซาจ ในขณะนี้นะคะ โดยเฉพาะนะคะท่านอาจารย์คะ
ครับผม
โดยเฉพาะตะวันออกกลางที่ทางสมาคมเพิ่งบินกลับมาจากดูไบนะคะ
ครับผม
แล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการที่ประกอบธุรกิจในด้านของมัสซาจในเรื่องของบำบัดนะคะ รักษาตามบ้านต่างๆในเมืองดูไบ อาบูดาบี ซาอุดิอาระเบีย รวมถึงเมืองอื่นๆนะคะ ที่อยู่ใกล้เคียงที่นายกไม่ได้เอ่ยถึงนะคะ ต้องขออภัยผู้อำนวยการที่อยู่ตะวันออกกลางนะคะ ช่วยแปลคำพูดของนายกสมาคมที่กำลังถ่ายทอดสดออกไปในขณะนี้ แปลเป็นภาษาอาหรับหรือเป็นภาษาอังกฤษแทนนายกด้วยนะคะ นี่จะเป็นเรื่องของการให้ความรู้ในด้านของมัสซาจอยากให้ประชาชนที่มีปัญหาในด้านของประเภทของหมอนรองกระดูก ประเภทของนิ้วล็อก ประเภทของ ฮิสโตนะคะ
ครับเข่าเสื่อม
ท่านอาจารย์หมอ ประเภทของฮิสโต และก็ประเภทอื่นๆที่นายกยังไม่ได้สามารถเอ่ย เพื่อให้มันเป็นเรื่องของการบำบัด อันนี้นะคะ นายกต้องขออนุญาตบอกก่อนนะคะ Product ตัวนี้จะเป็นทั้งการบำบัดและรักษาอาการ ซึ่งจะเป็นคุณสมบัติพิเศษ นายกจะไม่อธิบายจนกว่าที่จะให้คุณหมอของเรานะคะท่านอาจารย์ธันวาศรีสุขวัฒนานันท์คะท่านคะแนะนำประชาชนทั้งในและต่างประเทศรวมถึง Product ของเราว่าทำไม Product ของเรามันเป็น Product ที่ดีที่สุดในขณะนี้ค่ะท่านคะเรียนเชิญค่ะ
ครับผม สินค้าตัวนี้นะครับน้ำมันนวด Image นะครับ เรามีประวัติอันยาวนานนะครับก็คือนักวิจัยเนี่ยได้สูตรเนี่ยจากที่ โรงเรียนเส้าหลินในนิวยอร์กนะครับของอาราลีนะครับซึ่งเป็นยาที่จอมยุทธใช้โบราณก็คือใช้รักษามือแต่ว่าสูตรโบราณเนี่ยมันใช้เฉพาะบาดเจ็บเฉียบพลันได้แต่บาดเจ็บเรื้อรังเนี่ยใช้ไม่ได้ทางด้านอาจารย์ของผมเนี่ยท่านก็เลยได้ไปศึกษาที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับอยู่ที่เมืองลูเซิร์นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หลายปี
ค่ะ
ท่านก็ได้เอาความรู้จากที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมาพัฒนาน้ำมันนวดนะครับจนเป็นสูตรพรีเมียมนะครับกินเวลาถึง 14 ปี 14 ปีเนี่ยกว่าจะได้สูตรมา 2,000 กว่า batch นะครับก็คือ 2,000 กว่าโอ่งทดลองมาเรื่อยๆนะครับ คือเราก็ใช้กับผู้ป่วยมากมายนะครับผมเพราะในนี้มีสมุนไพรนะครับที่มีคุณสมบัติผ่อนคลายเส้นเอ็นผ่อนคลายข้อต่อยุบบวมปรับไหลเวียนเลือดมากมายนะครับมากกว่า 90 กว่าชนิดเรามีการหมักมากกว่า 1 ปีนะครับแล้วก็มีการผ่านเครื่องกรองไวน์ซึ่งสั่งจากอิตาลีนะครับกรองถึง 3 รอบจนมีโมเลกุลละเอียด 0.25 ไมครอนซึ่งเล็กกว่าแบคทีเรีย ดังนั้นมันก็เลยซึมได้ถึงกระดูกนะครับผม ปัจจุบันเนี่ยตัวผมก็ทำการบำบัดนะครับ รัฐมนตรีหรือว่าคนดังมากมายผู้ใหญ่มากมายนะครับจนถึงที่ประเทศกัมพูชาด้วย ผมก็ไปบำบัดที่ประเทศกัมพูชารัฐมนตรีองคมนตรีแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จนผมก็จัดคอร์สสอนเนี่ยหลายๆคอร์สเพราะว่าผมสามารถทำให้หมอนวดเนี่ยอัปเกรดได้ เก่งก็ได้ทำไมเพราะว่าน้ำมันนวดเราเนี่ยมีผลทาง ผลทางการแพทย์แล้วกัน 70% หมอเนี่ยมีผลแค่ 30% นะครับผมเพราะว่าน้ำมันนวดของเราเนี่ยมีสรรพคุณมากมายมีสมุนไพรจากยุโรปอินเดียญี่ปุ่นมาดากัสการ์อียิปต์เป็นของพรีเมียมจากทั่วโลกนะครับผมแล้วนักวิจัยเนี่ยเขาก็ศึกษาตั้งใจมากที่จะทำนะครับผมแล้วเราก็มี testimonial มากกว่าร้อยรายพันรายทั่วประเทศนะครับตัวผมเนี่ยผมมี testimonial มากกว่า 1,000 รายที่มีผลแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยผมก็ทำงานกับหมอรามานะครับหมอ top 3ประเทศไทยนะครับก็คือรองศาสตราจารย์ดรชาติชายท่านอยู่ที่ทองหล่อ13นะครับผมก็บริการ VIP อยู่ที่นั่นก็เลยอยากจะแนะนำท่านครับวันนี้ครับผม
เยี่ยมมากค่ะท่านอาจารย์คะเนื่องจากว่าสมาคม APLITA ของเราเป็นองค์กรโลกเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการในนานาประเทศนะคะที่ให้ความสนใจในเรื่องของ
ครับ
massage โดยเฉพาะเรื่องของ Product Image ของเรานะคะนายกอยากจะรู้ว่าอาการที่คุณหมอเคยเจอมาที่หนักที่สุด แล้วก็อยากให้ประชาชนได้เข้าใจว่าคำว่าหนักที่สุดในสายตาคุณหมอยกตัวอย่างสักเคสหนึ่งให้ประชาชนได้เข้าใจหน่อยค่ะว่าดีขึ้นในระยะเวลาประมาณเท่าไหร่เชิญค่ะ
โอเคก็คือเคสที่หนึ่งนะครับเป็นคุณป้าท่านหนึ่งอายุ70กว่าก็กายภาพมามากกว่า400ครั้งเปลี่ยนโรงพยาบาลมา3โรงพยาบาลแล้วนะครับ แล้วก็แกก็สิ้นหวังแล้วนอนร้องไห้ทุกคืน
ค่ะ
มาหาผมเนี่ยแล้วผมใช้เวลาบำบัดแกเนี่ยเป็นเวลา5เดือนแกก็กลับมาเดินได้ ทุกวันนี้ก็ไปงานบวชหลานอาบน้ำได้แต่งตัวได้ทำกับข้าวได้ชีวิตปกติแล้วนะครับและขอยกอีกเคสหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
อีกเคสหนึ่งเนี่ยแขนเป็นสีเขียวหมดละแขนไม่มีเลือดนะฮะเป็นสีเขียวหมดเป็นช่างทำกระจก
ค่ะ
แล้วเขาก็ตระเวนนวดตามร้านนวดต่างๆคุณหมอแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยให้ทำบัตรคนพิการเรียบร้อยละมีบัตรคนพิการภรรยาพาไปทำบัตรคนพิการเรียบร้อยตอนหลังเนี่ยเขาก็มาเจอผมผมก็ใช้เวลาบำบัดเขาเนี่ยประมาณ5-6เดือนโดยใช้สมุนไพรตัวนี้นะครับหลังจากนั้นน่ะเขาก็แขนเขาเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้เลย100%ตอนที่เขาแขนเขาหายเนี่ยเขากอดผมร้องไห้อยู่ครึ่งชั่วโมงผมเลยจำไม่ลืมนะครับอันนี้เป็นเคสที่เล่าให้ฟังครับผม
เยี่ยมมากค่ะคุณหมอคะเนื่องจากว่า ผู้ประกอบการนะคะทั้งในและต่างประเทศให้ความสนใจกับ Product ของเราโดยเฉพาะ Image นะคะ
ครับผม
Product ตัวนี้ถือว่าเป็นจำนวนมากณเวลานี้นะคะนายกเองก็ต้องขออนุญาตอาจจะมีการ
ครับผม
พ่วงสินค้าตัวนี้ไป present ถึงยุโรป
ได้เลย
รวมถึงตะวันออกกลางเพราะว่าทำไมนายกถึงมั่นใจว่าหากแบรนด์นี้นายกยังไม่ได้ test นะคะต้องขออนุญาตบอกประชาชนก่อนยังไม่ได้มีการ test หากมีการ test ในองค์กรของท่านแล้วนายกจะไปเยี่ยมที่คลินิกที่ท่านอยู่นะคะ
ครับผม ครับผม
จะไปเยี่ยมแล้วก็จะทำการถ่ายทอดสดในเรื่องของการบำบัดให้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
หากได้มีการ test แล้วนะคะนายกจะยืนยันว่าเมื่อ Product ตัวนี้นะคะโดยเฉพาะทางดูไบหรืออาบูดาบีนะคะหรือซาอุดิอาระเบียตัวอย่างนายกอาจจะฝากทางขึ้นเครื่องไปให้ก่อนเพื่อให้ไป test กับผู้ป่วยตามบ้านต่างๆที่ท่านได้ walk in เข้าไป ในการ reservation ในแต่ละวันนายกจะให้ลองตลาดไปก่อนและหากมีความเป็นไปได้นายกย้ำนะคะหากมีความเป็นไปได้นายกจะเรียนเชิญท่านอาจารย์ธันวาของเราเนี่ย บินตรงไปสู่เมืองดูไบโดยผู้ประกอบการของด้าน massage ที่ขึ้นทะเบียนกับสมาคมAPLITAของเราไม่น้อยกว่า 30 บวกบวกในพื้นที่ของดูไบหรืออาบูดาบีนะคะรวมถึงซาอุดิอาระเบียก็ตามนายกอยากจะให้ท่านอาจารย์ไปให้ความรู้กับอาจารย์ผู้สอนในพื้นที่นั้นๆด้วยเหตุผลอะไรทำไมนายกถึงอยากจะให้ท่านอาจารย์ไป
ครับผม
present ด้วยฝีมือของท่านเองนายกอาจจะจัดเป็นรูปแบบของทัวร์เล็กๆนะคะเพื่อที่จะไปนำไปให้ความรู้ในแต่ละร้านค้าเพราะในแต่ละร้านค้าท่านก็จะมีลูกค้าในแต่ละประเภทของท่าน
ได้ครับ ครับผม ครับผม
ระดับ Exclusive Class ลงมาเป็นระดับกลางระดับอะไรก็แล้วแต่ที่เราจำเป็นจะต้องให้ความรู้กับประชาชนและเขาสามารถเข้าถึงตัว
ครับผม
Product และตัวยาได้จริงๆ
ครับผม
และสมุนไพรตัวนี้ในสิ่งที่นายกฟังดูแล้วคำว่าเส้าหลินเป็นมายังไงคะท่านอาจารย์คะเสริมคำว่าสมุนไพรเส้าหลินให้นายกเข้าใจอีกนิดนึงค่ะท่านคะ
อ่า เส้าหลินก็คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาคนฝึกวิชาเขาเรียกว่าวิชา Iron Palm ก็คือฝ่ามือทรายเหล็กจะต้องเอามือจิ้มกระทะ แต่ในกระทะนั้นเขาจะคั่วไฟอ่อนๆนะครับกับถั่วเขียวค่อยๆฝึกเนี่ยหลังจากฝึกวิชาเนี่ยก็จะมียามาพอกมือ มันจะอยู่ในไหเหล้าจีนโบราณแล้วมันจะลักษณะคล้ายโคลนแล้วก็มาพอกมือแต่อันนี้คือรุ่นใหม่แล้วรุ่นใหม่ที่เป็นนาโนแล้วก็มีสมุนไพรจากทั่วโลกมีการพัฒนามากกว่า14ปี ก็คือถามว่าสูตรโบราณของเส้าหลินดีไหมดีครับแต่มันใช้ได้สำหรับบาดเจ็บเรื้อรังแต่บาดเจ็บเฉียบพลันบาดเจ็บเรื้อรังหรือระยะยาวเนี่ยไม่ได้นะครับแต่อันเนี้ยได้ถึงบาดเจ็บเรื้อรังนะครับผมก็มีการพัฒนาโดยนักวิทยาศาสตร์นะครับมากถึง14ปีครับผม
Product ตัวนี้รองรับในด้านของการวิจัยจากทางที่ไหนบ้างคะท่านคะอธิบายเพิ่มเติม
เราก็ใช้กับโรงเรียนแพทย์แผนไทยระดับประเทศนะครับคือโรงเรียนบิกินาเกนที่ลำลูกกา
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวผมเนี่ยปัจจุบันผมก็ทำงานกับหมอศัลยกรรม top 3ประเทศไทยก็คือรองศาสตราจารย์ดรชาติชายพฤกษาพงศ์นะครับ
ค่ะ
ท่านก็เป็นอาจารย์ในรามาผู้มีชื่อเสียงอยู่แล้วท่านยอมรับผมเพราะว่าผมทำเคสยากๆได้ผมแก้เคสที่คนทั่วไปแก้ไม่ได้ได้นะครับท่านก็เลยยอมรับผมแต่ถามว่าผมมีมือพิเศษไหมไม่ใช่เพราะว่าน้ำมันนวดเราเนี่ยพรีเมียมจริงๆมีสมุนไพรที่คุณภาพสูงจริงๆผมเลยทำผลการรักษาได้แบบนี้ครับผม
เยี่ยมมากค่ะท่านอาจารย์นี่เป็นความรู้ส่วนหนึ่งนะคะที่ทางสมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกนำมาให้ความรู้กับประชาชนทั้งในและต่างประเทศสำหรับผู้ประกอบการด้านการนวดไม่ว่าจะอยู่ทางยุโรปนะคะหรือตะวันออกกลางหรือเอเชียหรือในประเทศไทยก็ตามที่ให้ความสนใจในเรื่องของการให้ความรู้เพิ่มเติมกับหน่วยงานต่างๆในด้านของ massage นะคะสมาคมของเรายินดีที่จะเป็นแกนกลางนะคะเป็นแกนกลางให้กับผู้บริหารในแต่ละจุดของประเทศไทยและนานาประเทศการที่จะจัดทัวร์ไปยังนานาประเทศนายกจะมีการนะคะจะมีการทำหนังสือเรียนเชิญในทุกภาคส่วนนะคะที่มีส่วนร่วมในการเดินทางครั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านประธานกรภพครองจักรภพนะคะจะผนวกโครงการนี้ในเรื่องของโครงการความร่วมมือทางการค้าและการขนส่งระหว่างประเทศและโครงการความร่วมมือทางวิชาการเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะนี่เป็นโครงการที่ทางสมาคมได้จัดทำขึ้นและประชาชนทั่วโลกให้การตอบรับมาเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยและเป็นเบอร์ต้นๆของโลกด้วยที่ให้ความสนใจมากที่สุดในขณะนี้แล้วก็ท้ายที่สุดของสกู๊ปพิเศษนะคะดิฉันนางสาวอธิพิชจิตพรจีราภักดิ์ท่านอาจารย์ธันวาศรีสุวัฒนานันท์ขอบคุณ ผู้ประกอบการทั้งในและต่างประเทศที่ติดตามในเรื่องของการให้ความรู้ในครั้งนี้และขอบคุณประชาชนทั้ง ทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงและพบกันเร็วๆนี้ค่ะท่านอาจารย์คะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมได้ครับขอบพระคุณครับ
<laughs>